<laughs> มาสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ มากินปลา
ข้าวบนรถ
กินข้าวบนรถด้วยนะมากินปลาแรด <laughs> สถานที่คับแคบหน่อยนะครับโอ้ปลาแรดครั้งแรกกับปลาแรด ของดีประจำจังหวัดอุทัย
ปลาแรดมันจะมีหนวดหนวด
ทอดสวยมากเลยนะเดี๋ยวลองชิมแบบเดี๋ยวต้องกินแบบนี้
เนื้อหวานไหม เนื้อเหมือนปลานิลไหม
อย่างคล้ายๆปลานิลใช่ น้ำจิ้มนะ เมื่อกี้ไปซื้อที่ตลาดริมน้ำมา
ข้าวเซเว่นอีกแล้ว
อร่อย
<laughs> แซ่บไหม
หลังจากนอนตื่นสายวันนี้ <laughs> ดูตลาดยังไม่วาย อร่อย จิ้มนะ
โอ้
เนื้อนุ่มอร่อยมาก
เขาแล่เนื้อแบบนี้มันกินง่ายเลยนะ มันมีแบบแล่กับไม่แล่
ตัว200 บาท
ใช้คนละครึ่ง
ของเดยจังหวัดอุทัย อร่อย